วิธีลดไซส์เสื้อยืด เอาเสื้อต้นแบบมาวางแบบนี้เนาะ เราก็ขีดช่อง เสร็จแล้วเราก็มาโพ้งกันเลย การโพ้งเราก็จับ ด้านถูกของตัวเสื้อขึ้น เอาแขนด้านที่เป็น ด้านถูกวางลง ก็เข้าข้างนะคะ จับปลายแขนให้ตรงกัน ปัดตะเข็บไปทางชิ้นแขน เสร็จแล้วเรามาลาชายนะคะ ด้วยจักรลาชายผ้ายืด การจับจะต้องผ่อน ผ่อนผ้าด้านล่างนะคะผ่อนผ้าด้านล่าง หลังจากเราลาใช้เสร็จแล้วเราก็มาเช็คดูแบบนี้นะคะว่ามันเท่ากันไหมนะ ตัวสีฟ้านี่เราจะทำใหญ่กว่าตัวดำหน่อยนึงเพราะว่ามันเป็นผ้ายืดน้อยแต่ตัวตัวอย่างมันเนี่ยมันเป็นผ้ายืดเยอะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ